ใครที่ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหนขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็6เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมาในฝั่งของคุณเนาะ เป็นคนที่มีจิตใจดีมีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานเป็นคนขี้อ้อนนะคะมีความสุขกับตัวเอง เป็นคนที่ดูแล take care คนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่มาจากครอบครัวใหญ่มีความสนิทสนมกับครอบครัวเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะเป็นคนที่ ไม่ค่อยโกรธใครไม่ค่อยเกลียดใครพร้อมให้อภัยนะคะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานมากๆนะคะพลังงานของคุณแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะมีความเข้มแข็งมีความสตรองในตัวเอง เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะว่า เขาคนที่ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหนนั้นเขาจะเป็นใครนะคะขอพลังงานของเขาหน่อย ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Empress ต่างคนต่างเป็น The Empress นะคะเป็นคนที่พร้อมดูแลพร้อม support พร้อมอยู่เคียงข้างกันนะคะเป็นพลังงานของคนในฝันในจินตนาการคนในสเปคคนที่ตรงใจตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วก็เป็นพลังงานของความรักที่จะสุขสมหวังถ้าเป็นคนโสดก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอ คนที่ดีคนที่ใช่นะคะหากว่าเป็นคนที่มีความรักหรือว่าคบกันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะ เดทคืออะไรนะคะพลังงานของคนราศีพิจิก เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟการเริ่มต้นใหม่การรอคอยการติดต่อการรอคอยข่าวสารการรอคอยที่จะได้พบหน้า The Lover นะคะพลังงานของคนราศีเมถุนเป็นพรหมลิขิตนำทางให้ได้มาพบเจอกันนะคะหรืออาจจะเป็นตัวเลือกในความรักสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจเลือกในความรักนั่นเองพลังงานของเขา มีคนธาตุดินนะคะคนธาตุไฟราศีพิจิกราศีเมถุนนะคะ มาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีก ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ มีเดทกับเด็กถือไม้ขึ้นมา ค่อนข้างนะคะ ค่อนไปทางคนเก่าที่เพิ่งรู้ใจตัวเองเลยนะคะ รอคอยเฝ้ารอนะคะ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในรักแท้ อธิษฐานขอพรเกี่ยวกับความรัก คนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าตัดสินใจ หรือว่าอยากลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ ความรักที่มั่นคงนะคะ ความรักที่จริงใจ การเฉลิมฉลอง การสร้างครอบครัว 10 เหรียญของคุณก็มี 10 เหรียญ พลังงานของเขาคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหน มากจนอยากสร้างครอบครัว อยากมีความรัก อยากแต่งงานนะคะ 1 ดาบ การเริ่มต้นใหม่ การปรับความเข้าใจ การต่อสู้ปัญหา อุปสรรค 3 ถ้วย ช่วงเวลาดีๆที่อยู่ร่วมกัน หรืออาจจะหมายถึงการคืนดีนะคะ การขอโทษ การให้โอกาส การขออภัย 6 เหรียญ เป็นการให้โดยเสน่หานะคะ อาจจะแบบผ่านมาดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ อาจจะได้รับความยุติธรรมไม่ยุติธรรมบ้างในความรักความสัมพันธ์ แต่ก็ให้อภัยกันหากว่ายังคงมีใจรักที่มีให้กันอยู่นะคะ The Emperor นะคะ The Emperor กับ The Empress นะคะ The Emperor กับ The Empress เนาะ อยากจะเป็นคนที่ใช่ อยากจะเป็นคนที่ดีพอที่คู่ควรพอสำหรับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีการเลิกลาจากกันไปไหมนะคะ เพราะว่ามีเดทขึ้นมาด้วยนะคะ มีเดทขึ้นมานะคะ เดทก็เป็นการจบสิ้นการจบไปแล้ว แต่ว่าอยากกลับคืนมาใหม่ แล้วก็พลังงานของการอยากเริ่มต้นการรอคอยนะคะ 1 ดาบก็เป็นการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค เป็นการเริ่มต้นใหม่ ปรับความเข้าใจ 3 ถ้วยเป็นการคืนดี แล้วก็ 6 เหรียญเป็นการขอโทษ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นคนไกลที่ไหนไปได้แล้วมั้งคะ คนที่ เพิ่งรู้ใจตัวเอง หรือว่าตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากขนาดไหน มากจนอยากสร้างครอบครัวนะคะ มากจนอยากแต่งงาน จนอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นเอง เฝ้ารอเฝ้าคอยอธิษฐานขอพรแล้วก็อยากเปิดใจอยากสารภาพความในใจอยากพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ พลังงานของเขาเนาะแล้วก็ไพ่จบนะคะเป็น The Emperor ความรักที่มั่นคงความรักที่ชัดเจนเป็นความรักแบบผู้ใหญ่มีเหตุผลพร้อมหยุดที่คุณแล้วนี่ก็คือพลังงานของเขาคนที่ตอนนี้รู้หัวใจตัวเองแล้วว่ารักคุณมากมายขนาดไหนนั่นเองนะคะ